สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อมือถือรุ่นไหนในฝั่งของ Android นะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับ เราก็จะมีราคาใหม่ๆ มีโปรใหม่ๆ มาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือนนะครับ รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือรุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย อยากจะดูโปรของมือถือรุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับ หรือว่าอยากจะให้ผมนำมือถือรุ่นไหนมาแกะกล่องให้ดู ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ เราจะมาดูในส่วนของราคามือถือสเปคเทพนะครับ มีการลดราคาน่าสนใจสำหรับ Samsung Galaxy Note 20 Ultra 5G นะครับ ซึ่งตัวอย่างเครื่องก็เป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ มีความสวยงามในเรื่องของสเปคไม่ต้องพูดถึงนะครับ ใช้งานได้ดีอย่างแน่นอน ซื้อมาเล่นเกม ซื้อมาดูหนัง โดยเฉพาะท่านที่ชื่นชอบใน Galaxy Note นะครับ มือถือที่มีปากกานะครับ รุ่นนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนสำหรับราคาล่าสุดนะครับ ในปี 2022 Galaxy Note 20 Ultra 5G นะครับ มีการลดราคาให้ค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้ก็เลยนำมาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับท่านที่มีงบพอที่จะซื้อได้นะครับ แล้วรอรุ่นนี้ให้มีการลดราคา เดี๋ยวมาดูราคาล่าสุดทั้งหมดกันนะครับ เป็นราคาในช่วงปลายเดือนมีนาคมแบบนี้นะครับสำหรับ Galaxy Note 20 Ultra 5G มีราคาเป็นอย่างไรแล้วก็น่าซื้อไหมนะครับ ซึ่งถ้าท่านอยากจะดูการแกะกล่องรีวิวแบบละเอียด อยากจะดูพรีวิวแบบละเอียดนะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ในช่องของเรา เอาละครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy Note 20 Ultra 5G นะครับ อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 24 มีนาคม ปี 2022 นะครับ เริ่มต้นดูกันที่ร้านจากทางด้าน Lazada กันก่อน ซึ่งตอนนี้นะครับ Lazada เขาจะมีการจัดแคมเปญ Lazada Birthday Sale นะครับ วันเกิด Lazada ครบ 10 ปี ก็จะมีคูปองส่วนลดต่างๆ มากมายนะครับ ท่านใดที่อยากจะซื้ออะไรก็อย่าลืมไปโหลดแอป Lazada มาไว้ในมือถือนะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้ แคมเปญนี้เริ่มวันที่ 27 มีนาคมนี้ยาวๆไปถึง 5 เมษายนเลยนะครับ แต่ว่าจะมีการลดราคาให้เยอะจริงๆ ก็จะเป็นวันที่ 27 มีนาคมนี้เลยนะครับ ยังไงแล้วสามารถเข้าไปติดตามกันได้ หรือว่าจะดูจากช่องของเราก็ได้นะครับ มือถือรุ่นไหนลดราคาเราก็จะนำมาให้ได้สั่งซื้อกัน กลับมาดูกันต่อที่ Samsung Galaxy Note 20 Ultra 5G ของเรานะครับ เริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกก็เป็นร้านจากทาง Samsung เองนะครับ มาขายผ่านทาง Lazada เป็นร้าน LazMall สำหรับ Samsung Galaxy Note 20 Ultra 5G นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น RAM 12 ROM 256 GB ก็เพียงพอต่อการใช้งานอย่างแน่นอนนะครับ จากราคาปกติ 42,900 บาทนะครับ ลดราคาให้เยอะมากเหลือเพียงแค่ 9,190 บาท โดยที่วิธีการจ่ายเงินนะครับเราก็สามารถเลือกเป็นเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าอยากจะผ่อนได้สูงสุด 10 เดือนนะครับจ่ายเดือนละ 2,919 บาทต่อเดือนประมาณนี้ มีให้เลือก 2 สีนะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ด้วย นี่เป็นราคาสำหรับร้านแรกนะครับท่านไหนที่สนใจอยากจะสั่งซื้อกดเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับที่ลิงก์ใต้คลิปดูต่อกันที่ร้านที่ 2 จากทางด้าน Lazada นะครับร้านนี้ลดราคาให้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับ Samsung Galaxy Note 20 Ultra 5G นะครับก็จะเป็นรุ่น RAM 12 นะครับในส่วนของความจุก็จะมีให้เลือกเป็น 256 หรือว่า 512 GB สินค้าเป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับเป็นเครื่องศูนย์ไทยมีประกันให้ แล้วก็ฟรีค่าจัดส่ง จากราคาปกติ 42,900 บาทนะครับถ้าสั่งซื้อวันนี้ลดเหลือ 24,980 บาท แล้วก็พิเศษในวันที่ 27 มีนาคมนี้ ราคาจะถูกลงไปอีกนะครับอาจจะเหลือประมาณ 22,000 23,000 ประมาณนี้นะครับยังไงท่านสามารถกดเข้าไปดูที่ลิงก์ได้ ซึ่งวิธีการเก็บเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากร้านให้ นี่เป็นราคาสำหรับ Samsung Galaxy Note 20 Ultra 5G นะครับจากทางด้านแอป Lazada วันนี้มีมาให้ดู 2 ร้านนะครับท่านชอบของร้านไหนสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียด หรือว่าเข้าไปสั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะครับไปเช็คราคากันต่อที่ร้านจาก Shopee กันบ้างนะครับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันจะจำหน่ายโดยทางร้าน Banana IT นะครับมาขายผ่านทางแอป Shopee สำหรับ Samsung Galaxy Note 20 Ultra นะครับเป็นรุ่น RAM 12 ROM 256 GB นะครับจากราคาปกติ 32,900 ลดเหลือ 27,900 บาทนะครับแล้วก็ยังฟรีค่าจัดส่งสำหรับสีมีเหลือ 1 สีนะครับท่านใดที่อยากจะซื้อกดเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็ส่งฟรีให้ทั่วไทยนะครับนี่เป็นราคาสำหรับร้านแรก ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 จาก Shopee เหมือนกันนะครับสำหรับ Samsung Galaxy Note 20 Ultra มีทั้งรุ่น 5G แล้วก็ 4G ให้เลือกนะครับราคาจะต่างกัน ตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทย สามารถเอาเข้าศูนย์ Samsung ได้ทั่วประเทศนะครับสำหรับราคาเริ่มต้น 23,940 บาท ถึง 27,520 บาทนะครับมีคูปองส่วนลดจากร้านให้ด้วย แล้วก็ฟรีค่าจัดส่ง วิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าอยากจะผ่อนก็สามารถผ่อนได้นะครับท่านใดที่อยากจะซื้อสามารถเข้าไปดูรายละเอียด แล้วก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ของ Shopee อยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะครับส่งท้ายกันที่ร้านสุดท้ายจากทางด้าน JD Central นะครับ Samsung Galaxy Note 20 Ultra 5G RAM 12 ROM 256 GB ตัวเครื่องมีประกันศูนย์ไทยให้ 1 ปีนะครับจากราคาปกติ 42,900 ลดราคาเหลือ 25,699 บาทนะครับแล้วก็มีคูปองส่วนลดให้ด้วย วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับอยากจะผ่อน 0% ได้สูงสุด 6 เดือน จ่ายเดือนละ 1,283 บาทต่อเดือนประมาณนี้นะครับ มีให้เลือก 2 สี สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้นะครับ ท่านไหนที่สนใจอยากจะสั่งซื้อจากทางด้าน JD Central นะครับ กดเข้าไปดูรายละเอียดหรือว่ากดเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ ที่ลิงก์ของ JD Central อยู่ที่ด้านล่างของคลิปเช่นเดียวกัน นี่ก็จะเป็นสรุปราคาเครื่องเปล่าทั้งหมดนะครับของ Samsung Galaxy Note 20 Ultra 5G นะครับ โปรโมชั่นลดราคาพิเศษจากทั้ง Shopee Lazada แล้วก็ JD Central นะครับ ดูมาถึงตรงนี้ท่านชอบของร้านไหนนะครับ ก็กดเข้าไปดูรายละเอียดหรือว่าสั่งซื้อกันได้นะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตจากทั้ง 3 ค่ายมือถือสำหรับ Galaxy Note 20 Ultra 5G นะครับ ไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกสำหรับค่าย True Move H นะครับ Samsung Galaxy Note 20 Ultra 5G ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 20,900 บาทนะครับ มีให้เลือก 2 สี ซึ่งความจุก็จะเป็น 256 กิกะไบต์นะครับ ถ้าสั่งซื้อออนไลน์มีโค้ดส่วนลดให้ 1,000 บาท ยังไงแล้วกดเข้าไปดูได้นะครับ ที่เว็บไซต์ของ True Move H ในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับ ก็จะมีให้เลือกหลายโปร เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละโปรนะครับ มาดูแบบแรกนะครับสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์นะครับ ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 20,900 บาท ก็จะมีแพ็กเกจรายเดือนให้เลือกหลายแบบเลยนะครับ เรามาดูกันแบบแรกสำหรับรายเดือนเดือนละ 1699 ซื้อเครื่องได้ราคา 20,900 นะครับ พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 3,210 บาท มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับ ถัดมาก็จะเป็นรายเดือนเดือนละ 1199 ซื้อได้ราคา 26,900 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,140 บาท แล้วก็โปร 899 ซื้อได้ราคา 29,900 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,605 บาทนะครับ สัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ส่วนลูกค้าใหม่สำหรับท่านที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 21,900 เป็นอินเทอร์เน็ตรายเดือนเดือนละ 1699 นะครับ แล้วก็จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 3,210 บาท สัญญาในการใช้งานมี 12 เดือน โปร 1199 ซื้อได้ราคา 27,900 นะครับ จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,140 แล้วก็โปร 899 ซื้อได้ราคา 30,900 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,605 บาท สัญญาในการใช้งาน 12 เดือนเช่นเดียวกัน ส่วนลูกค้าปัจจุบัน True Move H นะครับที่ใช้งานแบบรายเดือนมามากกว่า 1 ปีขึ้นไป สามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 21,900 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ 1699 ซื้อได้ราคา 25,900 โปร 1199 ซื้อได้ราคา 27,900 โปร 899 ซื้อได้ราคา 30,900 ทุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แต่ว่าจะมีสัญญา 12 เดือนนะครับ รายละเอียดก็จะอยู่ด้านล่างอย่างที่ทุกท่านเห็น ส่วนคนที่ใช้แบบเติมเงินอยู่นะครับ แล้วอยากจะเปลี่ยนเป็นแบบรายเดือน ก็ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 27,900 บาท ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 42,900 นะครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดของโปรสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy Note 20 Ultra 5G นะครับ จากทางด้านค่าย True Move H ท่านไหนที่อยากจะซื้อหรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถไปสอบถามได้โดยตรง หรือว่าไปหาซื้อกันได้เลยนะครับ ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายที่ 2 เป็นของค่าย dtac นะครับ Samsung Galaxy Note 20 5G RAM 8 ROM 256 GB ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 33,900 บาทนะครับ โปรเน็ตรายเดือนเริ่มต้น 8,900 ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้า 4,000 นะครับ เป็นแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1499 รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่ซื้อเครื่องประมาณ 23,180 บาทนะครับ โปร 1099 ซื้อได้ราคา 26,400 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,500 นะครับ โปร 899 ซื้อได้ราคา 27,900 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,000 แล้วก็โปร 699 ซื้อได้ราคา 28,900 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,500 บาท ท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อ สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ หรือว่าไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับ ส่วนค่ายสุดท้ายเป็นของค่าย AIS นะครับ Samsung Galaxy Note 20 Ultra 5G RAM 12 ROM 256 GB ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 42,900 บาท ในส่วนของโปรเน็ตรายเดือนตอนนี้จะไม่มีจัดโปรนะครับ แล้วที่สำคัญสินค้าก็หมดด้วย ถ้ามีสินค้าเมื่อไหร่จะมาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดของ Samsung Galaxy Note 20 Ultra 5G นะครับ มีทั้งเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร แล้วก็เครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับ ท่านชอบแบบไหนสามารถเลือกซื้อได้ อยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับ ลดราคาพิเศษก็สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ Lazada Shopee หรือว่า JD Central ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อกันได้ตามศูนย์มือถือ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ True นะครับ ศูนย์ dtac หรือว่าศูนย์ AIS รายละเอียดของราคาโดยรวมทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ